ใครชอบกินสุกี้แห้งที่มีความข้นๆ creamy creamy นะคะ แพรแนะนำให้ลองร้านนี้เลยค่ะ รสชาติไม่เหมือนกับที่เคยกินมาหลายๆร้านเลยนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยไปเจอมาที่หลังมช.เชียงใหม่ ร้านเนี้ยเขาชื่อว่าร้าน Q.Q สุกี้ล้อโต หน้าตาโลโก้จะเหมือนคนกำลังร้องไห้อยู่ค่ะ ซึ่งเมนูที่ร้านนะคะ จะมีทั้งแบบแห้งแบบน้ำ แต่ส่วนตัวแพรแนะนำแบบแห้ง วันนี้นะคะ ก็จัดทั้งสุกี้แห้งไก่หมูนะคะ แล้วก็เนื้อค่ะ ที่ร้านเขาจะเอาเนื้อสัตว์ไปผัดให้สุกก่อน เสร็จแล้วใส่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ ตามด้วยผักกาดขาวผักบุ้งนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นกับไข่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะผัดคนๆนะคะ จนตัวสุกี้มันจะมีความออกข้นๆครีมๆมีความขลุกขลิก แล้วตัวผักนะคะ ก็คือทำออกมาได้สุกกำลังดีค่ะ ผักยังมีความกรอบนะคะ แต่บางจุดก็คือนิ่ม ส่วนตัวแพรว่าเป็นผักที่ทานง่ายค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ตอนกินอะแพรไม่ได้ใส่น้ำจิ้มอะไรเลย แต่ถ้าใครชอบรสจัดนะคะ สามารถปรุงน้ำจิ้มเพิ่มได้ น้ำจิ้มเขาจะรสชาติแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ปรุงมันจะออกมีความหวานนำแล้วก็มีความเค็มตามนะคะ ตัววุ้นเส้นมีความเหนียวนุ่ม ถ้าเป็นแบบหมูไก่นะคะ ธรรมดา ห้าสิบห้า บาท พิเศษ หกสิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นสุกี้เนื้อนะคะ จานนี้พิเศษ แปดสิบ บาทค่ะ วุ้นเส้นก็คือเหนียวนุ่มเคลือบไข่ หมูไก่เนื้อคือหมักมาแบบนิ่มมาก หอมพริกไทย ลองไปทานกันดูนะคะ